เหงาที่สุด
ว่าทำอะไร ทำอะไร
เราต้อง เราต้องนัดเจอกันหน่อยแล้วนะครับ พี่ๆทั้งหลายนะฮะ
เออนัดเจอนัดเจอกันหน่อย
เออ เออต้องเจอกันหน่อยแล้วครับ คุณด้วยนะครับ คุณกันอรรถพันธ์นะครับ เพราะว่าวันนั้นคุณเทผมไปก่อนนะฮะ
อ่า
ได้
เออ ได้แล้วนะ ได้แล้วนะ เอาไว้จริงนะ บอกเลยว่าผมออกจาก safe อะไรนะ
นี่โอนั่งทำ นั่งทำอะไรอ่ะ
ผมเหรอคือนั่ง นั่งเฉยๆเลยนั่งรอเผาทุกคน คือ
อืมเขา
อืม
ผมเนี่ย
เก่ง เขาเก่งทำไงดีน้องกันทำไงทำไม
เก็บทุก เก็บทุกวีรกรรมของทุกคนไปหมดแล้วนะฮะ
ทำยังไงดี จริงเหรอ
ต้องบอกว่าพี่กันเป็นพี่ที่น่ารักนะครับ น้องๆเล่าอยู่นะฮะ น้องเล่าเรื่องผีอยู่ก็เป็นคนที่จิตใจดีนะครับ เอาน้ำมาให้น้องอยู่นะฮะ
ทำไมฮะ
พี่โอจำได้ปะเรื่องเนี้ย
เฮ้ย
อะไรล่ะ
ดีโอจำได้ปะ
เรื่องไหนเรื่องไหน
ที่เรานั่งอยู่ข้างล่างกันสามคนแล้วดิเอิร์ธตกใจอ่ะ
ตอน ตอนตอนไหนนะพี่ตอนไหนพี่กัน
ที่ดิเอิร์ธตกใจไง
อ๋อเดี๋ยวเดี๋ยวคิดเรื่องไปตกใจตอนไหนวะ
<laughs> เดี๋ยว
เอิร์ธยังนึกออกเลยเอิร์ธนึกออกปะ
เออ
ลองเกริ่นเรื่องนิดๆได้ไหมนิดเดียว
ที่เรานั่งคุยกันตรงโซฟาตรงห้องนั่งเล่นอ่ะเออแล้วแบบว่าเราตกใจแบบ
อืม
อ๋อ
เหมือนมีคนเดินผ่านเออ
อ๋ออ๋ออ๋อ
คนเดินผ่านประตู
อ๋อพีดีเดินผ่าน
ฮะ เอาอีกแล้วล่ะ
พี่กันพี่กันพี่กัน
อืม
หันหันหันไปหาพีดี
เออ
ไม่มี ไม่มีอะไรเกิดขึ้นไม่มีพิรุธ
บอกเลย บอกเลยวันนั้น โคตรซวยวันนั้นน่ะ
เหรอ
คือตอนนี้เราก็จะมาเล่าเรื่องราวของวันนั้นนะฮะ
เออ
ที่พีดีมานะครับ แล้วพวกเราสามคนก็เลยงงนะฮะไม่ต้องงงกันนะครับแฟนคลับ
อยู่ดีก็เข้ามา
มาเพราะว่าเขานึกว่าเราเปิดเพลงแต่ว่าที่จริงเราไม่ได้เปิดเพลง
ใครเปิดเพลงเหรอ
อืม
เราไม่ได้เปิดเนี่ย
อ๋อใช่ใช่คือ แล้วเออเขานึกว่าเราเปิดปาร์ตี้กันวันนั้นน่ะ
อืม
ที่น้องกันบอกว่าเหมือนภูวินจะเปิดอยู่ข้างบนอะไรเงี้ยแต่จริงๆแล้วภูวินอยู่เดินอยู่รอบบ้านเดินอยู่ตรงสระน้
อยู่
<laughs>
ก็ตลกอันนี้แบบว่าก็บอกว่าเห็นภูวินเดินถือลำโพงขึ้นไปหรือว่าภูวินเปิด
ำ
หันไปอีกทีคือภูวินยืนอยู่ข้างนอกบ้าน
เออ ยังไงตอนนั้นโคตรฮาเลย
เออ
อืมอยากจะเล่าเพิ่มไม่เกิน
ต้องเจอเจอวันไหนกินหมูกระทะกันดีกว่าปะ
พี่กันเพิ่งกินมาเนี่ย
อืม กินที่ไหน
ใช่ไหม ผมเห็นลง story อ่ะใช่ปะ
หมูกระทะอ๋อ
ใช่นะ
อ่ะมันคือ
น่าจะใช่
เฮ้ย
สุกี้โบราณ
อ๋อสุกี้โบราณ นั่นมันซุ
เออ
ซุสุกี้ดิเอิร์ธป่ะอันนั้นอ่ะ
อืม
นั่นนั่น
สุกี้โบราณอ่ะ
นั่นนั่นพี่เตหรือเปล่า
<laughs> เออพี่กัน พี่รู้ไหมว่าลูกศิษย์พี่อะที่เอามา สรุปใครเป็นสัตว์เลี้ยงใครนะพี่หรือพี่เตนะ
แล้วแต่แล้วแต่พี่เตกันก็เรียกพี่เตสัตว์เลี้ยงพี่เตก็เรียกกันสัตว์เลี้ยง
เออ
สัตว์เลี้ยงนี่มันมาจากไหนอะน้องกัน
อุ้ยมาจากไหนกูจำไม่ได้นานแล้วอะเรียกว่าเป็นสัตว์เลี้ยงที่จริงมีสัตว์เลี้ยงอีกคนหนึ่งรู้ป่ะใคร
ใคร
ใคร
จอร์ด
อ๋
เป็นสัตว์
พี่จอร์ดนะนะสัตว์เลี้ยง
อ
ใช่เมื่อก่อนจะมีจอร์ด
ผมว่า เออว่าน้องกันน่าจะเป็นสัตว์เลี้ยงของจอร์จมากกว่านะ <laughs> จอร์จตัวใหญ่มาก
<laughs> เออ
จอร์จตัวใหญ่มาก
พี่ไม่น่าไม่น่าใช่นะพี่กันนะ
อืม
แล้วต้องบอกเลยว่าสัตว์เลี้ยงของพี่เนี่ย ขนสัมภาระมาเนี่ยเหมือนย้ายประเทศมากนะฮะสัตว์เลี้ยงของพี่อ่ะ
คนแต่เขาเอาไปแบบว่าเอาไปเผื่อเอากางเกงในไปให้นีโอด้วยนี่ใช่ปะ
ขน ขน ใช่ต้องบอกว่านี่ขอบคุณมากๆนะครับเพราะว่าไม่งั้นกระสุนนัดสุดท้ายผมคงหมดไปแล้วนะครับสำหรับรายการนี้
จ้า อยากอยากเล่ามากเลยเล่าไม่ได้ก่อนเข้าบ้านอ่ะ
<laughs> ก่อนก่อนเข้าบ้านนี่เหตุเหตุเหตุเกิดที่ภูวินนะฮะ ภูวินตั้งศักดิ์ยืน
โอ้ย
อ๋อนึกออกแล้ว
แบบโอ้โหเต็มแม็กเต็มคราบแบบ
<laughs> ต้องบอกก่อนนะว่านะครับกางเกงในตัวนั้นตอนนี้ผมทิ้งแล้วนะฮะ
ไม่จริงหรอกดิโยคุณผมไม่เชื่อคุณหรอกคุณคงต้องต้องเก็บไว้
ผมผมผมจะเก็บไว้ทำไมมันไม่ได้เป็นสิ่งอะไรที่น่าดูเลยนะครับสำหรับกางเกงในตัวนั้นนะฮะ
แล้วคุณก็โชว์ให้คนอื่นดูด้วยนะคุณ
ผมไม่ได้โชว์ไอ้ภูวินมันโชว์คนมันโชว์
โอเค ถือว่าเป็นสีสันอ่ะมีลายในมีลายหน่อยอย่างงี้
ใช่ดูว่าเป็น เออ <laughs> ยิ่งยิ่งพูดยิ่งดูแย่ว่ะ
อืมทำไมอ่ะทำไมดูแบบดูเป็นดูดูเหมาะกับนีโอนะพี่ว่า
<laughs> เหมาะกับพี่อ่ะเหมาะกับพี่อ่ะพี่
<laughs>
พี่กันพี่กันว่างวันไหนนี้
เขา ว่างเหรอ ต้องดูอ่ะแต่ว่าพรุ่งพรุ่งนี้มีทำงานอีกวันหนึ่งว่าง แล้วก็วันจันทร์ทำงาน
อืม
มันพฤมันพฤหัสพฤหัสว่างไหม
เริ่มถ่ายซี ว่า พฤหัสพรุ่งนี้วันอะไรนะ
พรุ่งนี้
พรุ่งนี้วันที่ยี่สิบสาม
วันอะไรวันนี้วันอะไรจันทร์อังคาร
วัน วันอังคารปะเอ๊ะเอ๊ะไม่ใช่สิ เอ๊ะวันพุธปะ
วันนี้มันมันพรุ่งนี้มันพฤหัสไง
พฤหัสเหรอ
พรุ่งนี้พฤหัสแต่พฤหัสหน้า
อ๋อพฤหัส
พฤหัสหน้า
เดี๋ยวต้องดูอ่ะ
ได้ เราจะไปเจอกันที่บางนานะครับทุกคนนะฮะ
วันไหนนีโอวันไหน
ผม ผมนัดพี่เขาตังไปแล้วที่สามสิบอะ
อ่าโอเค
เออแล้วแบบ
กันมาไหม
แล้วแบบพี่เขาตังนะน้องพี่นะพี่กันนะผมทักไปชวนตั้งแต่เมื่อวานอ่ะ
อืม
สี่ทุ่มอ่ะ
อืม
วันนี้สองทุ่มอ่ะยังไม่ตอบผมอ่ะ
จริงเหรอ
เออเออ
เออผมต้องทักผมต้องทักไปว่า ขอบใจนะสำหรับคำตอบ <laughs> คือแชทหนักขวามากกว่าจะตอบก็เลยบอกเออไปไปเออดีมาก
เออ
แล้วพรุ่งนี้
อ้าว
อ้าว
ไปไหนแล้วอ่ะ
อ้าว
เออ
น่ารักไหมน้องแมว
เออว่ะน่ารักกว่าพี่เยอะเลยว่ะ
หลุดอืมอะไรหลุดไปถึงสติหลุด
พี่อันนั้นนะพี่อะสติหลุดอะอันนั้นนะพี่อะสติหลุดอะ คือคิด
วันนี้บอกเลยไม่พูดถึงนีโอไม่ได้แล้วเพราะว่าวันนี้ไปถ่ายไปไปไลฟ์ใช่ไหมแล้วแบบมีแต่คนแบบว่าถามว่าติดติดนีโอมาใช่ไหมอาการแบบนี้
เออ
อืม
พี่กันเขายังไม่เห็นติดอาการผมไปเลย
แต่ว่าวันนั้น
โอ้อย่าให้เขาติดเลย
คนบอกว่าอะไรนะที่นีโออะไรสลับร่างเข้าตังสลับร่างกับนีโอคืออะไร
อ๋อ
มัน
คือตอนตอนเดินเข้าห้องอ่ะผมบอกว่าพี่เขาตังพี่ไหนๆก็จะสุดจะสุดวันแล้วนะพี่ลองสลับร่างพี่ลองสลับร่างกับผมหน่อยได้ไหม
เออ
เออ
อืม
แล้วเด็กก็กรี๊ดกรี๊ดเดินกระโดดกระโดดกรี๊ดวู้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  ก็เลยแบบ
แล้วนี่งงงงไปเลยว่าแบบเอ๊ะเป็นอะไรปะวะหรือมันเครียดอะไรปะวะหรือมันไปเจออะไร
อืม
เออ
มา
เออ
เออ
ไม่รู้มันเครียดอะไรของมันเอ้ยมีมีคนมาได้นี่ปอนนราวิทย์
ปอนเหรอปอนนราวิทย์มาดิ
เออ เออเอออันหนึ่งอันหนึ่ง
เดี๋ยวพี่จะไปแล้วพี่หิวข้าว
ไอปอนไปแล้วอ่ะไอปอนหายอ่ะอ๋อ
เอาเหรอ
ปอนไม่อยู่นะครับทุกคนปอนไม่อยู่
พี่ปอนพี่หลุยมาเออหลุยนะหลุยอะ
เออหลุยธนวิน
คิดถึงนะครับอันนี้ไงปอนนี่ไง
อ้าวทำไมไม่เห็นน่ะมันไม่ขึ้นน่ะ คิดถึงเหมือนกันนะเพื่อน เอ็น ซี ที ไข่เจียวนี้อ๋อนี่ไงได้แล้วได้แล้ว เชิญมาแล้วเชิญมาแล้ว
อะไรวะเนี่ย
เอ
เอ้ยสวัสด
เฮ้ย
อ
ี
เอ้
ฮัลโหล
ยสวัสดีครับพี่สวัสดีครับ
เออ ไหว้กูด้วยดิ
สวัสดีครับ
ไม่ไหวมึงหรอก สวัสดีครับ
<laughs>
ทำไรเนี่ยทำไร
คือผมตอนนี้คุณไม่เหงาบ้างเหรอฮะตอนนี้คือพวกผมเหงามาก
ผมเหงามากแล้วเนี่ยผมแบบผมอยู่บ้านแล้วคือแบบผมแบบกร่อยมากเลยครับคุณนีโอถึงแม้ว่า ผมจะแบบว่าเออดูเงียบๆนะในใน safe house แต่ว่า พอออกมาแล้วคือแบบคิดถึงเสียงแบบพวกคุณไม่ไหวนะครับพวกพี่ๆนะ
เออ
ว้า
เออ
เออ ผมแบบพยายามไปฝึกเล่นมุกมาอยู่นะ
ไหนไหนมึงโชว์สักตับดิโชว์สักตับดิเอาสักตับดิ
โอ้ยคิดไม่คิดไม่ออกอ่ะไม่ได้
เอาเล่นเล่นกับพี่กันเล่นกับพี่กันหน่อยเล่นกับพี่กันหน่อยเอาให้พี่กันอึ้งไปเลย
กันเหรอ
เออพี่กันไม่ได้เห็นปอนเล่นมุกเลย
เออยังตอนนี้ยังคิดไม่ออกอ่ะ แต่มันต้องมาเดี๋ยวมันเดี๋ยวมันค่อยๆมาต้องแบบว่าต้องคุยคุยกันก่อนแล้วเดี๋ยวว่ามุกมันเดี๋ยวมันตามมาไงเออ
อ่า อ๋อเฮ้ยถามถามพี่กันดิประเทศประเทศอะไรประเทศอะไรไก่ร้องวะถามไปดิถามพี่กันดิ
พี่กันรู้ยังอ่ะ
กันไม่รู้
ประเทศอะไร ประเทศอะไรไก่ร้องพี่กัน
ประเทศอะไร
ประเทศอะไรไก่ร้อง
พี่กันไม่รู้เหรอคนที่ผมว่านี้ก็เล่นไปหลายครั้งแล้วนะ
เอาดิเอาดิเอาดิ
อ๋อรู้แล้วรู้แล้ว
เออ
อะไร
ยัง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  แอนกตาติกา
แอดกระตา
เป็นกระตาติก้าไปเลยคนนี้
มุก มุกนี้ถูกใจเตตะวันสิบดาวเลยนะครับเตตะวันขำเลย
เออมุกนี้
เตตะวันนี่สิบดาวเลย
เออแบบ
พี่พี่การพี่การชิมชิมส้มตำของพี่เตยัง
<laughs>
ไม่ได้ชิมอ่ะ พี่เอิร์ธรสชาติเป็นไงวะพี่เอิร์ธรสชาติเป็นไงวะ
อันที่ไม่อันที่ไม่ใส่ปลาร้าอร่อยนะ
อันที่ใส่ปลาร้าเราพูดถึงอันที่ใส่ปลาร้าดีกว่า
ไอ้ใส่ปลาร้าอร่อยอันที่ใส่ปลาร้ามันอร่อย
ที่ไม่ได้กินอ่ะเพราะที่กินปลาร้าไม่เป็น
อ้าวพี่การมาบอกเลยว่าพี่พี่จำยำรสชาติของผมได้ไหม
อืม
รสชาติเดียวกันเลย มันรสชาติมันมันเปรี้ยวมากอ่ะ
เหรอ
มันเปรี้ยวไหนวะมันอร่อยนะจริงๆแล้วอ่ะ
มันเข้าไปใน
มีแต่ไอปอนอะว่าอร่อยแต่คือแบบมันเปรี้ยวมากอ่ะมันแบบ
เออ
อือหือไม่ใส่ใส่แต่มะนาวอ่ะ
หรือว่าปอนชอบกินเปรี้ยว
มันกิน
เพราะผมชอบกินแบบว่าเปรี้ยวๆเค็มๆครับผมใช่เวลาคืออยู่กับพี่เตคือกินแบบเค็มๆเค็มจัดอ่ะ
มันไม่ได้เปรี้ยวเว้ยมันเปรี้ยวเข้าใจไหมมันไม่ได้เปรี้ยว
เปรี้ยวมันเปรี้ยวเฮ้ยแต่วันนั้นยำยำยำที่ทำกับพี่กันคืออร่อยนะ
มันขั้นกว่า
อืมแต่วันนั้นก็คืองงมากตอนอยู่กับปอนอ่ะจะทำอะไรก่อนดีวะหยิบอะไรก่อนดีวะ
เออ
ไปก่อน
ตอนแรกอ่ะตอนแรกจะทำแซลมอนไม่คิดว่าตอนแรกจะเห็นว่าที่ของกันที่มันเป็นแซลมอนที่มีสุกกับไม่สุกตอนแรกไม่ได้คิดว่าจะทำ
ใช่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 ของเราที่บอกว่ามีสุกกับไม่สุกตอนแรก
ไม่สุก อืมตอนแรกจะเอาสุกอย่างเดียวแต่ว่าปอนบอกว่าเอานี้ใส่ลงไปด้วยไหมก็เลยใส่หั่นหั่นใส่ลงไปเลยก็เลยเป็นสุกกับไม่สุกเลยทีนี้
แต่ประมาณแปดสิบเปอร์เซ็นต์แปดสิบเปอร์เซ็นต์คือเป็นฝีมือของพี่กันนะแปดสิบเปอร์เซ็นต์
คือ
อืม
แต่แต่ผมชอบเวลาพี่ลูกตัดสินนะ ผมชอบผมชอบตอน พี่ลูกบอกว่าจานนี้สารอาหารไม่ครบอันนี้ครบกว่า
อืม
แล้วผมแล้วผมไปนั่งดูนะคุณดิเอิร์ธนะคุณไม่ช่วยทีมผมเลยนะคุณไม่ช่วยทีมผมเลย
เราต้องพูดด้วยความสัตย์จริงไงโน
พี่กวาง
โอ้ บอกเลยโคตร รสชาติยำผมโคตรเละอะ
อืมก็รู้นี่ก็รู้นี่
เฮ้ยแต่เนี่ย
มามานั่ง
ตอนนั้นตอนนั้นมึงทำกับพี่เอิร์ธใช่ไหมใช่ปะวะ
ไม่ใช่ไม่ใช่ทำกับพี่เอิร์ธอะรอดอยู่อันนั้นน่ะอะไรวะผัด
ทำกับภูวิน พี่เอิร์ธพี่เอิร์ธพี่เอิร์ธกินอะไรอยู่พี่เอิร์ธ
ผัดผักรอดอยู่
ฮะ
พี่เอิร์ธกินอะไรอยู่ครับ
กินข้าว
เออ กินข้าวกับอะไรครับ
ต้องต้องบอกก่อนว่าอะไรวะไอ้ยำ ยำผมไปใส่ใบมะกรูดด้วยอะไม่มีใครเตือนเลยอะ
อ๋อเออ
แต่นีโอใส่
ใครเอาใส่มา
เออผมไม่รู้ว่าใส่อะไรไปบ้างผมเห็นอะไรสีเขียวๆผมใส่หมดเลยอ่ะผมจนลืมว่ายำมันไม่ใช่สีเขียวนี่หว่า <laughs> นึกว่าทำน้ำจิ้มซีฟู้ด มีมีคนบอกว่าต้องเข้าแล้วรายการ MasterChef ส่งพี่กันไปคนเดียวนะครับคนอื่นไม่น่าไหวนะฮะ อ้าว
กันทำ
อ้าว เดี๋ยวไปไหนแล้วอ่ะ
เออหายไปไหนล่ะเมื่อกี้พี่กันเด้งเหรอ
ไม่ปัดปัดไป ปัดปัดแบบปัดปัดแล้วมันก็ไปอันอื่นเลยอย่างนี้
อ๋ออ๋อพี่เอิร์ธหายหายไปไหน
อ๋อ มาแล้วเนี่ย
ไหนวะ
เขาอ๋อ
ไม่เจอเหมือนเขาแบตหมดเหรอ
เรื่อง
เหมือนเขาแบตหมดเลย อืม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 
อืมคิดถึงแล้วเนี่ยออก
ฟิลเตอร์คุณนี่เยอะมากเลยนะครับคุณคุณกันอรรถพันธ์ มีอะไรเล่นเยอะไปอีก สุดปังพี่ชายผม
อืม
นีโม่พูดเยอะมากพี่กวาง <laughs> ผมผมชอบพูดผมชอบพูดมาก
แล้วเสียง
อะไรนะ
เสียงแหบขึ้นปะ
คือตอนนี้ไปเจอไปเจอผู้คนอื่นคนอื่นเขาบอกว่าเสียง
ใช่ครับ
เสียงเป็นไรวะปกติเสียงมึงก็แย่อยู่แล้วนะตอนนี้แย่ไปอีกโอ้จบเลย
ตอนนี้แย่ไปอีก เอ้ย
อะไรนะ
เอ้ยวันนี้ไปวันนี้ไปเรียนพูดมาเนี่ยเป็นเป็นไงบ้าง
ไปเรียนพูดเหรอ คือตอนแรกไปเรียนพูดแล้วครูกินก็บอกว่ามึงจะเรียนพูดทำไม
เออ
เรียนพูดให้หยุด <laughs> เรียนพูดให้น้อยลงดีกว่าครูกินเขาก็บอกมาอย่างนั้นนะฮะ
<laughs>
เยรู้แล้วจ้าว่าชอบพูดเออนี่มันเรารวมตัวค้าภาษาอังกฤษกันนี่ว่า
เออเข้าภาษาอังกฤษ
เออ
แต่ว่าผมอยู่คนละคนละคลาสผมไม่ใช่ครับ
คุณมันพวกคลาสเด็กอ่อนว่ะผมมันอยู่คลาสเออย่างนี้แหละ
เราอยู่คลาสชวนคุย
<laughs> ชวนชวนชวนคุยให้หมดคาบ
เออ
<laughs> ชอบจ้ะชอบเวลาพี่ออฟชวนคุยอ่ะ
Speak English
ขอ speak
Speak English สิ
speak English เหรอ ถ้าให้ speak English นี่คือเงียบหมดนะฮะตอนนี้ก็จะเป็นช่วงเวลาที่เงียบหมดแล้วนะครับทุกคนนะฮะ
กันก็คือเปลี่ยนฟิลเตอร์ไปเรื่อย
อืม
<laughs> ผมไม่มีเลยอ่ะฟิลเตอร์อะ
ๆเฮ้ยอันนี้อะไร
พี่นิโอลอง
จริงๆแล้วเออ
ลองเงียบหนึ่งวันเงียบไม่ได้จริงๆนะครับสำหรับเรื่องการเงียบนะครับอย่าหวังเลยนะอกอีแป้นจะแตกครับเวลาพูดไม่ได้พูด
มัน มัน คุณคุณคุณว่าผมเงียบไหมพี่การว่าพี่อยากมีโอว่าผมเงียบปะตอนอยู่แบบ safe house เนี่ย
ก็ เงียบปะวะแต่เราก็คุยตอนเล่นเกมอ่ะกันก็ได้คุยกับปอนก็เลยแบบ
แต่ตอนเล่นเกมคุยกันแต่ว่าเราแค่แบบอาจจะตบมุกหรือแบบว่าอาจจะเล่นมุกไม่ทันเขาเฉย
ใช่แต่กัน
อืม
ๆไม่ไหวอ่ะเกินไปอ่ะมุกมึงแต่ละมุกนี่กูตามแบบ คิดกันเร็วเก่ง
มัน เอาจริงๆอะไม่ได้ไม่ได้มีอะไรเลยนะเว้ยคือคิดแบบไม่ไม่ได้ออกให้มันฮาเลยแล้วมันก็ไม่ฮาด้วยนะมุกอะ แต่เขาก็ยังหับขำให้กำลังใจกันอยู่นะครับ
แต่วันสุดท้ายเก่งนะนีโอที่นีโอแต่งอะไรนะเพลงอะไรนั่นน่ะ
เออที่แรปที่แรปโยแรปโยเออแล้วโยอ่ะเออ
อ๋อ แรปโยแรปโย
เยอะเลยโอ้ย ยอด
คือตอนแรกอ่ะเขาบอกให้จะให้ร้องให้แต่งเพลงเป็นเพลงร้อง
อืม
แล้วพอแล้วพอร้องไปท่อนแรกอ่ะมันแบบ ไม่ได้ยินเสียงเฮเลยอ่ะมันก่อยอ่ะ
อืม
ก็เลยก็เลยเปลี่ยนเป็นแรป เรียงคน
เออ
แต่ตอนแรกก็แรป
แล้วตอน
อะไรนะ
แล้วตอนแยกย้ายมีแบบวิววิวปะใจวิวปะแบบเฮ้ยพรุ่งนี้ไม่ต้องตื่นแล้วอะไรเงี้ย
มันมันวิวด้วยว่าพรุ่งนี้ไม่เจอใครแล้ว
อ๋อคนอยู่ข้างหลังพี่ปอนนะครับน้องชายครับผมว่าตกใจมีคนบอกว่าใครอยู่ข้างหลังคุณพี่ปอนเมื่อกี้เออ
อืม บอก
เอ้ยพี่พี่บอพี่บอคืออะไรเอ้ยเดี๋ยวพี่บอ
ถ้าพี่กันถ้าพี่กันอยู่ครบเจ็ดวันนะออกมานี่คือแบบโหวงมากอ่ะพี่กันอยู่สามวันออกไปโหวงปะเอาแค่สามวันอ่ะ
ก็ ก็อยากกลับไปอะไรเงี้ยแต่ว่า อีกวันหนึ่งก็คือทำงานตอนนั้นก็คือโอ้ตื่นเช้าอะไรเงี้ยมันก็มีแบบความเหนื่อยเข้ามา
อ
อืมื
ม
อืม
คือผมกลับมานี่คือมันโหวงอ่ะมันแบบอืมคือวันที่เสร็จอ่ะต้องไปบางนาต่อกับพี่เอิร์ธอ่ะเพราะว่าเหงาอ่ะ
อืม
เหงาเวลร้อยคือกลับมาก็แบบ
แต่เราได้เจอ
ต้องนั่ง
โอกลับมาด้วยกันได้เจอนีโอไง
เออเออเออใช่ใช่
เออ
ได้เจอได้เจอประมาณสิบห้าวินาที เพราะว่าเพราะว่าคุณเนี่ย ลืมปิดบ้าน
เออใช่เออใช่นีโอมาคือประตูรั้วบ้านคือเปิดอยู่
นึกนึกว่าจะลงมาหาน้องชายคิดถึงอ๋อลืมปิดบ้าน ลืมปิด
อืม
แล้วพี่การเขาก็เก่งนะแค่เสียงแต่ก็รู้แล้ว
ก็ตอนนั้นดึกแล้ว
เออยังไงพี่เอิร์ธ
ใครมา
พี่เอิร์ธมาแล้วว่ะน่าจะไปกินข้าวมา คนนี้มันสุดปังที่สุดในโลก
อืม
พี่การว่าใครบ้าที่สุดในเซฟเฮาส์ยกเว้นผมนะ
สวัสดีครับ
ตะกี้ <coughs> ตะกี้แบตหมดแล้วก็ไปกินข้าวมาด้วย
เออ
คิดไม่ออก
เออผมนึกว่าแบบว่า
พี่การ
คุณนึกว่าแบบผมเข้ามาแล้วพี่ออกเลยอะไรเงี้ยเพราะว่าแบบอืมเสียใจ
บ้าเหรอ
แล้วพี่การพี่การคิดว่าใครบ้าที่สุดในในในเนี้ยยกเว้นผมนะ
อืมกำลังจะบอกว่าต้องถามอีกเหรอต้องถามน้องกันอีกเหรอ
<laughs>
ถ้าแบบว่าเห็นแบบว่าถ้าดูแบบว่าถ้าเราตอนที่เรายังไม่เข้าบ้านอะไรเงี้ยเรามาเจอในบ้านกันว่าไม่ถึงกับบ้าแต่ว่าไม่คิดว่าจะแบบว่าเออมีความแบบเออตลกขำบ่อยๆก็คือมิก เพราะว่ามิก
อืม
ก็อยู่แบบว่าเจอที่ตึกมิกจะเป็นคนแบบนิ่งๆอ่ะ
เออใช่ไหม
ถ้าอย่าง
เออ
ใช่ไหม
คือคือผมบอกแล้วตอนแรกผมผมผมกลัวพี่กันนะคือผมพูดตรงนี้คือแบบว่าคือผมเห็นพี่กันแบบว่าดูแบบนิ่งๆเงียบๆไงแบบว่านึกว่าแบบว่าเป็นคนแบบดุๆอะไรอย่างนี้เออแล้วแต่นี้ยอมรับนะก่อนที่แบบว่าเราจะไป save เขาเราก็คิดว่าแบบเออพี่เขาแบบจะเป็นคนนิ่งเงียบหรือเปล่าแต่ว่าเออพอเข้าไปแล้วก็เออตลกดีเล่นเกมเก่งมาก
โอ้เล่นเกมเก่งมากโอ้
เออคือพี่พี่ทำเหรียญไว้ดีมากอะแต่พอพี่ส่งลูกน้องพี่มาท่านแหละ
ใช่ <laughs>
<laughs> ลงลงมาอยู่ข้างล่าง
ไม่แต่ว่าวันวันแรกๆพี่เตเข้าไปพี่เตก็ได้ปะเห็นว่าแบบได้อยู่
ได้เหรียญหนึ่ง ได้เหรียญสองเหรียญ
แล้วตอนที่แบบว่าตอนที่แบบว่าแย่แล้วคือเล่นอะไรกัน ได้ถึงน้อย
อ๋อคือมันจะมีช่วงหนึ่งที่ว่าแก๊งหนอนเขารวมตัวกัน
อืม
แก๊งแก๊งหนอนเขารวมตัวกันแข่งเพื่อชนะ
อืม
แต่หนอนก็คือหนอนน่ะมันก็ต้องแพ้ในวันยังค่ำ
อืม
พี่พี่เตน่ะเข้าชิงกับทุกอันนะพี่การเอาจริง
อืม
แต่ก็ชอบมาตายรอบชิงตลอด คือตอนรอบพอรอบหลังๆเนี่ยส่วนใหญ่จะเป็นเกมคู่เกมเดี่ยวเกมที่มันต้องอันนี้แล้วอ่ะ
อืม
อืม
เกมทีมไม่ค่อยมีตอนพี่การอยู่กับเกมทีมเยอะ
อืม
อืม
เออ พี่เตก็เลยเต็มกราฟเลยอยู่ที่แปดอยู่ที่เจ็ดเลย
เนี่ยพี่เตพี่เตโดนพี่เตโดนเกมในเกมที่มึงก็โดนอะที่เกมยิงอันนั้นอะอันนั้นอะที่มึงโดนกูครั้งแรกแล้วแบบหน้าหันทุกทีอะ
เออไอเกมหน้าหันไปสาดไปท้าเขาพี่กันน่าจะได้เล่น
อ๋อ
เห็นแล้วเห็นคลิปโดนแล้ว
เออคือ
หน้าหน้าที่ห้องนั่งเล่นใช่ปะ
ใช่ครับใช่
ใช่ บอกเลยผมไปช้าชิงเหรียญกับไอปอนสองเหรียญผมแพ้ ตกเลยตก ตอนนั้น
ประเด็นคือประเด็นคือมันไม่แบบไม่มีให้เล่นเลยคือขัดทีเดียวคือโดนจากครั้งแรกอะแล้วคือปัญหาก็จะว่าคือร่างกายมึงพร้อมมากแต่คือหน้ามึงหันตามแบบที่กูชี้อะ
แล้วคือแล้วคือเอาจริงๆมึงรู้ได้ไงวะว่ากูจะหันไปทางไหนวะทำไมมันได้สามรอบติดเลยวะ
ไม่ไม่ไม่รู้อ่ะก็คือแบบว่าคือท่าทางมันแบบ คือมึงรู้ว่าตอนที่แบบว่า สมมติแบบจะชี้ไปซ้ายใช่ป่ะคือหน้ามันจะแบบเหมือนกับว่าจึ๊บจะหันซ้ายแล้วแบบปึ๊บอย่างเงี้ยก็จะมามันก็ปึ๊บแล้วก็เลยก็เลยหันไปเลยมันก็เลยรู้ไง
หรอกูว่ากูเก็บอาการเก่งมากนะตอนกูเล่นเกมอ่ะ
เออ โอ้โห มึงแบบโยกโยกโยกตลอดเวลาเลย
หรอ ไม่เชื่อหรอกนะ
เออดิ
อืม
ติดใจเหรอ
เดี๋ยวลองเล่นลองลองลองเล่นลองเล่น
ติดใจติดใจ นี่คนติดใจ
ลองลองเล่นมาละลองถ้าเล่นอย่างนี้มันจะดีเลยป่ะ
ดีเลยดีเลยเลยแหละ เล่นอย่างนี้ยังไงผมทั้งวันก็ไม่จบอ่ะ
อืม
อยากอยากเล่นอีกอ่ะ
เอ้ย
อยากเล่นอีก
ไว้นัด
ใช่พี่กันนี่ไงวันพฤหัสหน้านี่ไง
เดี๋ยวดูก่อนนะว่าว่างหรือเปล่าว่าวันพฤหัสไม่รู้ว่าถ่ายซีรีส์หรือเปล่า
อ๋อบอกผู้กำกับว่าแป๊บเดียว
อืม
แป๊บเดียวแป๊บเดียวแป๊บเดียว
อืม ไม่แปลก
เก็บ ต้องบอกว่าพี่เอิร์ธพี่พี่หิวเหรอครับ
เออ
ก็
ไม่ได้ไม่ได้กินข้าวเลยอะครับกินข้าวแค่มื้อเดียว
ใช้แรงเต้นไปเยอะเหรอครับท่าน
เขาบอกว่าเขาอยากได้แบบฮาฮานี่ก็ใส่สุดเหมือนกันวันนี้
พี่กันเห็น พี่กันเห็นพี่เอิร์ธเต้นยัง
เต้นที่ไหน
เต้นเต้น
เต้นที่ตึกแบบในในไลฟ์ในไลฟ์ไอรี
เต้นที่ตึกอ่ะ
ยังไม่ได้ดูอ่ะ
บอกเลยโคตรท่าเดียวกับเซฟเฮาเลยพี่กันนั่น
เตเน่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 
เออ ท่าเต้นนั่นคือแบบโคตร signature
นีโอปอนดิเอิร์ธไว้มาคุยใหม่นะ
ได้บ๊ายบายเจอกัน
ได้
เดี๋ยวมาไว้
ได้ครับพี่สวัสดีครับสวัสดีครับ
ไว้มาเจอกันกินข้าวกันน้องกัน
เดี๋ยวอีกสักพักหนึงผมก็ไปแล้วเหมือนกัน แวะเข้ามาทักทายคิดถึง
เจอกันนะ
เจอกันทุก
เจอกันครับ
เพื่อน
คนไปแล้วไปพร้อมกันไป
ทุกคน
คนไว้
ๆไปพร้อมกันก็ได้ครับบ๊ายบายครับ
บ๊ายบายครับ
บ๊ายบายครับ
สวัสดีครับสวัสดีครับ <laughs> ผมจะไปฝึกเล่นมุกมา
จะเต็มกราฟบ้างนะพี่เอิร์ธ รักษา
บ๊ายบายนะทุกคนเด็กๆทุกคน